The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen ทู ค่ะ ดิฉันสงมนทิติสมานรายงานตัวนะคะ พบกันเป็นประจำผ่านทาง The Family Podcast นะคะ เรื่องราวดีๆ ที่จะมาเสิร์ฟตรงให้กับคนที่อยู่ในเจเนอเรชันที่สองนะคะ คือเป็นทั้งลูกของพ่อแม่เนาะ แล้วก็เป็นแม่ของ ลูกๆด้วยนะคะ ทำหน้าที่เชื่อมต่อทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้ประเด็นที่จะนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดิฉันว่าเป็นเรื่องที่คือบางคนก็เจอเจอบางคนเจอมาตั้งแต่รุ่นเราแล้วนะคะ คือเรื่องที่การเรียนคือเด็กเรียนรั้งท้าย นะดิฉันขอใช้ชื่อตอนว่าเด็กเรียนรั้งท้าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาคนเป็นคนไม่เก่งนะ บางทีลูกเราเรียนไม่เก่งนะได้เกรดออกมาไม่ดี แต่เอ๊ะทำไมเขามีความสามารถอ่ะ เขาก็สามารถเอาตัวรอดได้ในหลายๆเรื่องราวเนี่ยดิฉันว่า ประเด็นเหล่านี้ต่างหากที่วันนี้อยากจะมาฉายภาพให้คุณผู้ฟังได้เห็น แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะคะว่า บางที ตอนเราเด็กๆเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่า เด็กที่เรียนอยู่ในห้องเรียนคุณครูก็มักจะชื่นชม ชื่นชอบเด็กที่เรียนดี นะหรือว่าเด็กหน้าชั้นน่ะเพราะว่าตั้งใจเรียนไงครูก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษ ในขณะที่เด็กหลังห้องเนาะกลับไม่ได้รับความสนใจหรือไม่ก็มักถูกดุเป็นประจำ นะฮะบรรดาเด็กหลังห้องที่เรียนอ่อนอยู่นะ คือเขาเรียนอ่อนอยู่แล้วอะเมื่อไม่ได้รับความสนใจก็ยิ่งไม่สนใจเรียนเข้าไปอีกนะแล้วก็อาจกลายเป็นเด็กเกเรไปในที่สุดก็มีจำนวนไม่น้อยนะ นะแล้วก็บางทีนึกภาพนะ ว่าเด็กที่เรียนกลางๆเนาะ ก็นั่งอยู่แถวกลางๆดิฉันว่าบางทีคนที่นั่งอยู่แถวกลางๆเป็นกลุ่มที่ถูกลืมอะ <laughs> คุณผู้ฟังคิดเหมือนดิฉันไหมคะ คือนั่งหน้าๆเนี่ยครูก็จะจำได้ไงเด็กเรียนดีแล้วนั่งท้ายๆเนี่ยเด็กหัวอ่อนคุณครูก็จะจำได้โดยเฉพาะพวกแสบๆทั้งหลายแต่เด็กกลางๆเรียบร้อยนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอยู่ตรงกลางก็เรียนหัวปานกลางเนี่ยคุณครูมักจะไม่ค่อยให้ความสนใจแล้วก็ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยจะจำเราได้อะนะเนี่ยว่าเออบางทีก็เกิดคำถามด้วยเหมือนกันนะว่าทำไมคุณครูเลือกจำเฉพาะคนที่เรียนเก่งเท่านั้นนะเราต้องยอมรับนะคะว่าในสังคมนี้เนี่ยเปิดพื้นที่ให้สำหรับเด็กที่เก่งวิชาการเป็นอย่างมากในขณะที่โครงสร้างการศึกษาบ้านเราก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของการแข่งขันแล้วก็ใช้ระบบแพ้คัดออกนี่แหละค่ะตั้งแต่เรายังเล็กนะคะยิ่งเท่ากับเป็นการกำหนดทิศทางเปิดโอกาสแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับเด็กเรียนเก่งเท่านั้นนะเด็กเรียนดีเรียนเก่งมักได้รับการยอมรับทั้งจากพ่อแม่ นะคุณครูคนรอบข้างรวมไปถึงผู้คนในสังคมนะเพราะทำให้ได้รับการนับหน้าถือตาและมักได้เป็นตัวแทนไงเป็นตัวแทนโรงเรียนตัวแทนห้องอะไรต่อมีอะไรนะไปแข่งขันทางด้านวิชาการสารพัดเนี่ย นะรวมถึงไปแข่งขันเพื่อไปสู่เป้าหมายของการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะคำถามก็คือแล้วเด็กที่เรียนรั้งท้ายหรือว่าเรียนไม่เก่งล่ะเด็กเหล่านี้ไม่มีที่ยืนเหรอ นะพวกเขาไปอยู่ที่ไหนสังคมเปิดพื้นที่ให้เด็กเหล่านี้หรือไม่มากน้อยเพียงใด นะวันนี้จะมาเน้นๆเรื่องนี้ละค่ะนะแล้วเด็กรั้งท้ายเหล่านี้เนี่ยหมายความว่าเป็นเด็กไม่เก่งกระนั้นหรือนะคะที่ผ่านมาเราให้คุณค่าแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กเรียนเก่งทางวิชาการค่ะเราจึงพบเห็นสถาบันกวดวิชาเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะว่าพ่อแม่ต่างก็อยากช่วงชิงให้ลูกเป็นเด็กเก่งเนาะเป็นที่หนึ่งเพราะรู้ว่าจะทำให้มีโอกาสในอนาคตมากนะคะโดยเฉพาะในสังคมยุคนี้ด้วยสภาพสังคมที่เน้นเรื่องการแข่งขันทางด้านวิชาการนะคะดิฉันอยากจะใช้คำว่าระห่ำเลยนะ <laughs> ที่เราเน้นอย่างระห่ำ นะคะทำให้เราต้องสูญเสียศักยภาพของเด็กจำนวนมากที่เขาเก่งในเรื่องอื่นด้วย นะแต่ว่าเขาขาดโอกาส ขาดการได้รับการส่งเสริมตั้งแต่ในบ้านความไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพอย่างอื่น แล้วก็ขาดการรับรู้ว่าแม้เรียนไม่เก่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความสามารถในด้านอื่นๆเด็กจำนวนมากนะคะที่เรียนไม่เก่งแล้วถูกพ่อแม่เคี่ยวเข็ญต่างๆนานาด้วยเหตุผลเพื่ออนาคตของลูก แต่หารู้ไม่ว่าเท่ากับเป็นการทำร้ายลูกนะคะแล้วก็ทำลายศักยภาพในตัวลูกอีกต่างหากถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะรวมไปถึงครูบาอาจารย์เนี่ยลองเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมองแล้วก็หันมามองเด็กอย่างเข้าใจ แล้วก็ช่วยค้นหาศักยภาพนะค้นหาความถนัดของลูกนี่แหละค่ะจากนั้นก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เขาทำในสิ่งที่เขาถนัดแล้วก็ชอบ บางทีเราอาจจะพบว่าเด็กคนนั้นมีความสามารถพิเศษสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างน่าทึ่งก็ได้นะนะดิฉันว่าไม่แน่นะเพราะว่าปัญหาใหญ่ในบ้านเราอีกอย่างหนึ่งก็คือความเข้าใจแล้วก็ความคิดที่ว่าเด็กเรียนอ่อนหรือเรียนไม่เก่งหรือว่าเรียนรั้งท้ายเนี่ยคือเด็กขี้เกียจไม่ใส่ใจในเรื่องการเรียนไม่มีความพยายามนะทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยปัจจัยที่ทำให้เด็กเรียนดีมีองค์ประกอบหลายอย่างนะนะคือทั้งเรื่องกรรมพันธุ์นะเรื่องนึงนะคะเรื่องสติปัญญาเรื่องสภาพอารมณ์หรือแม้แต่บางคนหัวดีแต่ผลการเรียนต่ำก็มีถมไปอ่ะนะอาจจะเป็นเพราะมีปัญหาในช่วงระยะเวลานั้นๆก็เป็นได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินเด็กด้วยผลการเรียนอย่างเดียวนะวันนี้ก็ตั้งใจจะฝากเรื่องนี้แหละ นะคะแล้วก็อยากจะสะท้อนคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าเอ๊ะแล้วถ้าลูกของเราเป็นเด็กเรียนรั้งท้ายล่ะ นะคะพ่อแม่ควรทำอย่างไร นะดิฉันว่าก็มีปัญหาไม่น้อยนะคะพ่อแม่ที่ ลูกเรียนไม่เก่งอ่ะแล้วจะทำยังไงนะคำว่าเรียนไม่เก่งไม่ได้หมายความว่าเป็นคนไม่เก่งนะคะเรียนรั้งท้ายไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่เก่ง เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรทำอย่างไรประการแรกนะคะเราต้องประเมินศักยภาพลูกของเราด้วยสายตาที่เป็นจริง ไม่ใช่สายตาที่พ่อแม่อยากให้เป็น ต่างกันนะคะสายตาที่เป็นจริงกับสายตาที่พ่อแม่อยากให้เป็นเพราะมันจะมีความแตกต่างกันมากค่ะ จากนั้นเมื่อพบว่าลูกของเราเนี่ยเข้าข่ายเด็กเรียนไม่เก่งนะคะในเรื่องวิชาการ ก็ควรต้องยอมรับว่าลูกของเราไม่ใช่เด็กหัวดีประเภทหน้าห้องแต่ก็ควรส่งเสริมให้ลูกตั้งใจเรียนให้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ และมีความสุขกับการเรียนอย่าพยายามกดดันเปลี่ยนตัวตนของลูกด้วยการให้ลูกเรียนพิเศษเพื่อจะได้เก่งเหมือนคนอื่น นะบางคนบอกโหยไม่ได้เพราะฉะนั้นเรียนไม่เก่งใช่ไหมไปเรียนพิเศษ ระห่ำเรียน นะมันก็ยิ่งไปกดดันลูกเข้าไปอีก ประการที่สองส่งเสริมให้ลูกเรียนหนังสืออย่างมีความสุขไม่กดดันโดยพ่อแม่เข้าไปมีส่วนช่วยในการกระตุ้นให้เขารับผิดชอบต่อการเรียนของตัวเองทำให้เต็มที่ค่ะแล้วก็ให้ความมั่นใจกับลูกว่าไม่ว่าผลการเรียนออกมาจะเป็นอย่างไรถ้าลูกทำเต็มที่แล้วเนี่ย พ่อแม่ก็ภูมิใจในตัวลูกนะคะประการต่อมาค่ะให้กำลังใจลูกนะคะถ้าเพียงลูกเรียนได้คะแนนดีขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยนะคะก็ควรได้รับความชื่นชมอ่ะแล้วก็เราต้องทำหน้าที่ส่งเสริมแรงบวกไม่ใช่โวยวายดุว่านะที่ ทำไมอ่ะพยายามแล้วทำคะแนนได้เท่านี้เองเหรอ กรุณาอย่าใช้คำนี้นะคะต้องเปลี่ยนมาเป็นชื่นชมลูกให้กำลังใจคะแนนขึ้นมาโอ้เยี่ยมมากเลยลูกหนูพยายามแล้วใช่ไหมมันดีขึ้นแต่ในคราวหน้าถ้าหนูพยายามมันจะดีขึ้นกว่านี้นะลูกคือพยายาม ส่งเสริมพลังบวกนะแล้วก็ให้กำลังใจลูกและประการที่สี่ค่ะลดความคาดหวังลง นะคะกรณีที่ลูกเรียนเก่งอยู่แล้วก็มักเป็นที่คาดหวังของพ่อแม่ เฮ้ยเรียนเก่งอยู่แล้วไงอยากให้ได้เรียนที่ดีๆได้เกรดดีๆแต่สำหรับคนที่เรียนไม่ดีพ่อแม่ก็ควรลดความคาดหวังลงอะนะคะไม่ใช่ลูกสองคนเนี่ยคาดหวังเท่ากันปรากฏว่าลูกคนนึงเนี่ยโอ้โหได้ดั่งใจอีกคนนึงเขาไม่ได้อะคุณก็ต้องลดความคาดหวังลงอะไม่ต้องถึงขนาดเคี่ยวเข็ญมากขอให้เรียนจบนะไม่สอบตกก็พอ นะก็จะทำให้ลูกไม่ต้องกดดันมากเกินไปเขายังสามารถเดินตามความฝันของเขาได้เต็มที่แบบไม่ต้องเครียดนะคะประการต่อมานะคะให้ลูกเป็นตัวของตัวเอง อย่าไปแคร์ว่าใครจะมาล้อเลียนนะคะหรือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครขอให้เปรียบเทียบกับตัวเองก็พอนะคะให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือเรียนได้ดีขึ้นในระดับที่ตัวเองพอใจและประการสุดท้ายค่ะค้นหาศักยภาพในตัวลูกเด็กที่เรียนวิชาการไม่เก่งจำนวนมากนะคะที่มีความสามารถทางด้านอื่นๆเพียงแต่อาจไม่เคยรู้อ่ะหรือรู้แต่ไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนซึ่งก็น่าเสียดายนะคะถ้าพ่อแม่ลองสังเกตทักษะด้านอื่นๆของลูก ใครจะไปรู้ล่ะว่าวันหนึ่งเขาอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยทักษะที่เขามี และพ่อแม่เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนรวมถึงยื่นโอกาสให้เขาได้เดินทางชีวิตในหนทางที่ถนัดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่พ่อแม่ล้วนๆเลยว่าเราจะเป็นฝ่ายกดดันลูกหรือเป็นฝ่ายส่งเสริมคุณออกแบบได้ค่ะนะแล้วก็หันกลับมาดูว่าศักยภาพของลูกของเราเป็นยังไงนะใช้สายตาที่เป็นธรรมนะอย่าหลอกลวงตัวเอง นะการเป็นเด็กเรียนเก่งในวันนี้มันไม่ได้เป็นเครื่องชี้วัดนะคะว่าจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในวันหน้านะคะเพราะว่าองค์ประกอบของความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเรียนเก่งเท่านั้นค่ะตรงกันข้ามนะคะเด็กที่รู้จักตัวเองรู้ว่าตัวเองมีความถนัดอะไรทำสิ่งใดได้ดีและมีความชอบเป็นทุนด้วยนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่านะเพราะฉะนั้นอย่ารีบ ตัดสินเด็กเพียงเพราะเขาเรียนเก่งอย่างเดียวเด็กเรียนไม่เก่งไม่ได้หมายความว่าเป็นคนไม่เก่งค่ะ นะคะก็นี่เป็น เรื่องสำคัญที่วันนี้อยากจะมากระตุกเตือนคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ตัดสินลูกเพราะว่าบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลายคนไง แล้วก็ให้ความคาดหวังเนี่ยโอ้ยิ่งถ้าสมมติว่าคนพี่เรียนเก่งไปตามฝันที่พ่อแม่บอกได้หมดเนี่ยความกดดันไปจะอยู่ไปที่เบอร์สอง <laughs> แล้วคือลูกคนที่สองก็จะถูกคาดหวังทำไมไม่เก่งเหมือนพี่นะคนเราไม่เท่ากันค่ะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหรือบางคนมีคนที่สามคนที่สี่นะก็ส่งความกดดันต่อๆกันมา ไม่จำเป็นนะคะดิฉันยังยืนยันค่ะว่าหนทางของการประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเป้าหมายในอนาคตอีกยาวค่ะ ในตอนเรียนเนี่ยการเรียนดี นะคะลองหันกลับมามองแค่ตัวเราก็พอตอนที่สมัยที่เราเรียนเนี่ยนะเราก็ลองดูว่าเด็กที่เก่งมากๆในวันนี้เนี่ยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตไหมและเด็กที่เคยเรียนไม่เก่งเลยเพื่อเราเนี่ย บางคนเขาประสบความสำเร็จในชีวิตระดับไหนเนี่ยเราพยายามมองย้อนอะพอมองย้อนแล้วเพราะเราเคยผ่านวัยเด็กมาก่อนพอวันนี้มาถึงวัยที่ที่เราเห็นการเติบโตของลูกของเราเนี่ยมันเหมือนเราได้มองเห็นอะไรที่กว้างกว่าลูกเราก็ควรจะยื่นโอกาสให้ลูกมากกว่าเรา นะคะให้ได้ให้เขาได้เติบโตขึ้นมาอย่างที่เขาควรจะเป็นได้ใช้ความรู้ความสามารถใช้ศักยภาพได้เต็มตามศักยภาพของตัวเขาเองนะคะไม่ใช่เอาความคาดหวังไปกดดันซ้ำๆซ้ำๆกับลูกนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังนะคะก็หมดเวลาของ Mom Gen ทูแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
The Family.